ว้าวโอ้แรง้ 20นั่นนะ
โอ <laughs> เมื่อไหร่เราจะแรงหนึ่งกันสักทีนี่เราห่างหายกันไปนานมากแล้วนะ นี่เขาอยู่ที่ใด
ก็อยู่ข้างๆเรานี่แหละก่อน
อ้าวชิหายแล้วไหนไหน
เห็นไหมหัวเหลี่ยมๆหัวเหลี่ยมๆอะไรนะ
หัวเรียม ไปหนึ่งทีเดี๋ยวนิก นิก
อ้าว
นิก
อ้าว
นิก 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 นิกทำไมเป็นกูล่ะนิก
<laughs>
นิก เออ นิกทำไมเป็นกูล่ะนิก
กูไม่รู้ก่อนแต่ฆาตกรเห็นกูอยู่นะ เยี่ยมเพื่อนซ่อมไปได้สั
เออ มันอยู่ไหนอยู่กับมึงหรืออยู่กับกูกันแน่
อยู่กับกูอยู่กับกู
มันกูไปช่วยเพื่อน อยู่กับมึงก็แย่แล้วนิก
มันไปแล้วก่อนมันไปแล้ว มันไปแล้วมันไปแล้วมันมาทืบเครื่องแล้วมันก็ไป
อยู่กับมึงก็แย่แล้ว ไอ้นิก
ขอรอไว้รอไว้
ไม่นะ
ทำได้ดีก่อน
หลูย่อล่ออยู่
อืม ปรากฏนะเมื่อกี้กูเอาแขนอยู่
ไม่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 
ก่อนมึงจะล่อมันกลับมาทำไมเนี่ย
ใครไม่นิกกูไม่ได้ล่อมากูไม่ได้ล่อมากูมาคนเดียว
เออ
ไปก่อน ไปก่อน
มันกระทืบเครื่องอะก่อน
ไม่นะอย่า
สองรอบแล้วนะก่อน
ไม่นะ
เยี่ยมก่อนเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนายทำหน้าที่ได้ดีมากเลยเหลือสองเครื่องแล้ว
ไม่นะ อย่า เฮ้ย รุนยังเลย
เว้ยก่อน ว่า มึงอยู่ไหนวะก่อน
ใครเล่นมาอยู่นี่ไปเนี่ย
ไม่มีคนเอาไทยพวกหงมาด้วยเหรอเอ้ยไม่ใช่ดิเอาไอ้อะไรนะ
กูอยู่กับกู
ก่อนมึงอยู่บนหัวกู
ใช่ฉันอยู่บนหัวนายไงล่ะ
กล่องเครื่องมือนะ
มันดูดจนเต็มแล้วด้วยแหละ โอ้ my god
มันหลุดดมเต็มเหรอ
ไปแล้ว
อ้าว
เอ้ามึงอยู่นี่เหรอ เอ้า
อ้าว อ้าว งง
A few moments later.
เฮ้ย เดี๋ยวโดนได้ไงเนี่ย เฮ้ย อะ
เอ้า
วะ
เอ้า
วะ โอเคไป
เอ้า โอเค
<laughs>
<laughs> โอเค